สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กินอย่างสมเกียรติสัปดาห์นี้นะครับ เราพามากินอาหารที่เรียกว่าเป็นร้านลับ อยู่ในรูไอ้ยไม่ใช่ อยู่ในซอยนั่นก็เป็นร้านที่แม่ช้อยนางรำบอกว่าอร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บ้านหม้อแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวน้ำบ้านหม้ออะไรก็เป็นหม้อไปหมด เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกินอย่างสมเกียรติครับ เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บ้านหม้อและก๋วยเตี๋ยวน้ำบ้านหม้อกับร้านลับๆที่ชื่อว่าคุณมิตร พี่มิตร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เจอแล้วครับพระเอกมิตรครับ แต่ไม่ใช่มิตรชัยบัญชานะครับ มิตรคั่วไก่มองเนี้ยมิตรคั่วไก่ มิตรไก่คั่วนะฮะอยู่ที่บ้านหม้อทำไมไปอยู่ในรูกันอย่างเงี้ย
มันเก่าแก่ดั้งเดิมแล้ว
ขายมากี่ปีแล้วพี่มิตร
ก็ นานแล้ว
นานแล้ว
หลายสิบ
โดนแล้วบ่
เนี่ยจะเข้าไปแล้วเนี่ย จะเข้ามานี่แล้ว
โอ้โหนี่ โอ้ย โอ้ยอย่าเผาแล้วเนี่ยอย่าเผานะ นี่ ไก่ย่างถูกเผาไม่ถูกเผา วันนี้มาร้านนี้แม่ช้อยนางรำบอกว่าต้องกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ครับ
หมูแล้วก็ทะเล แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำด้วยพี่มิตรพี่มิตรมองผมไม่ต้องไปมองกล้องไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเขามารับกล้องพี่หล่อๆนี่ถามจริงขายมากี่ปีแล้ว
ครับ <laughs> นานละ
นั่งคุยนั่งคุยได้ไหม
ไม่ไม่มี
ไปนั่งคุยได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่มี
เอาทำไมพี่อย่างมึงนั่งไม่ได้
ลูกค้าสั่ง
ลูกค้าสั่งตลอดเวลาคุณผู้ชม ไม่มีเวลานั่ง
ครับ
คือยืนคุยได้
ได้ครับ
นั่งคุยไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แล้วไปนอนคุยได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวนอนก็ไม่ได้
ไม่นอนได้ไง
เพราะฉะนั้นนั่งยืนทำไปเลย ทำคั่วไก่กับก๋วยเตี๋ยวน้ำมาทำเลยอ่ะ เราออกห่างๆหน่อยระหว่างทำขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ขายนานแล้วหลายขายมาสามรุ่นแล้ว
สาม สามสิบปีถึงไหม
สามรุ่น
สามรุ่น
รุ่นเนี้ยรุ่นที่สามแล้ว
นี่ พี่มิตรยังพี่มิตรรุ่นที่สาม
ครับ
รุ่นที่สามยังแก่ขนาดไม่ใช่รุ่นที่สามยังหนุ่มขนาดนี้ รุ่นหนึ่งรุ่นสองคือใครล่ะ
รุ่นรุ่นอากงรุ่นอาม่าเนี่ยเขาก็มาเจ๊
อากง อากงอาม่าก่อน
เออ
แล้วอาเจ๊
อ่าแล้วก็มาผม
แล้วพอเสร็จอาเจ๊ก็เป็นพี่มิตร
ครับ
โอ้พี่มิตรแล้วทำคนเดียวเหรอเนี่ย
คนเดียวครับมันเลยว่า
ทำคนเดียวคุณผู้ชม ทุกอย่างทำคนเดียว ยกเว้นล้างจานเท่านั้นแหละต้องเรียกคนมาช่วยล้างโอ้ยแล้วนี่อันนี้เริ่มจากอะไรก่อนล่ะ ทำอะไรเนี่ย
ทำก๋วยเตี๋ยวคั่วครับก๋วยเตี๋ยวคั่วก่อนครับ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วเนี่ยอุ้ย ไม่ได้ทำกระทะเหรอ ทำในหม้อนี่เลยเหรอ
อ้าวก็เนี่ย ก็ กระทะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวผัด
กระทะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัด
ใช่สาระกะหลิวอ่ะ
แล้วคั่วนี่
คั่วต้องใช้หม้อพวกตะเกียบอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
คั่วถั่วคั่วงาเขาก็ใช้อย่างเงี้ยสมัยก่อน
โอ้คนอื่นก็ไม่เป็นนะบางร้านนะเอาก็เราทำมาคั่วถือว่าผิดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าคนละสูตรเอาว่า
อันเนี้ยคั่วจริงๆ
เอาว่าคนละสูตรแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวร้านคั่วไก่เขาจะมาลุม
คนละสูตร <laughs> อ้าวรวมดิ
ร้านนี้เขาอยู่ปากหม้อไอ้อยู่บ้านหม้อไม่ใช่ปากหม้อ อยู่บ้านหม้อใครมีปัญหามาหาพี่มิตรได้ได้ไหม
มามาเถียงกับผมได้เรื่องคั่วกับเรื่องผัดเนี่ย
เออ
ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าคั่วต้องใช้หม้อ
ใช่ครับ
ถ้าผัดต้องใช้กระทะ
ใช้กระทะใช้ตะหลิว
เออมันรู้กันไปอะไรนะ
กระทะตะหลิวไง
ผัดกระทะเตาหลิวแต่ถ้าคั่วไก่เขาใช้ตะเกียบใช่ไหม
ใช่ครับหม้อใช้หม้อใช้ตะเกียบ
เลิศ ตั้งสมัยอากงอ่ะ
สมัยรุ่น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 เก่าอะใช้แบบ
ลงเรือมาจากสัวเถาอ่ะ
เขาคั่วถั่วคั่วงาก็ใช้เงี้ยรุ่นปู่ย่าตายายก็ใช้หม้อหม้อ
เออ เนี่ยเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยใส่อะไรเนี่ยใส่อะไร
ใส่ไข่
เอาใส่ไข่ใส่ไข่แล้วมีอะไรกระเทียมเจียวเหรอ
ครับ ไม่มีครับกากหมูครับ
อุ้ยกากหมูไทยนี่แอบบอกสูตรหมดเลย
ไม่เป็นไรไปทำได้
นี่ ไม่เป็นไรใครทำได้ก็ทำ
ทำได้ก็ทำ
เออใครทำได้ก็ทำไม่เราไม่สนอยู่แล้วเนาะ เราบริจาคเป็นทานเนาะ อ่า อ่าทำไมใช้ช้อนล่ะ
เอาช้อนก็ใช้มั่ง
เอาใช้มั่งตะเกียบตะเกียบมั่งช้อนมั่ง
ใช้มั่งเออ ใช้แค่สองอย่างนี่แหละช้อนกับตะเกียบ
ใช้สองอย่าง ที่กล้องอยู่ต้องยิ้มสักหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออ อันนี้คั่วไก่สูตรโบราณเลย
สูตรโบราณเลยครับ
อันนี้ generation ที่สามแล้วนะรุ่นที่สามอากงอาม่านะแล้วมาอาเจ้อะแล้วตอนนี้มาเป็นคุณมิตร คุณมิตรของเรานี่ไม่ใช่คุณมิตรของเรานี่มีเชื้อนะเชื้ออีสานบ้านเฮ้าเนี่ยจังหวัดที่ไหนบอกจะบอกได้บอกอยู่จังหวัดไหน
<laughs> เลยน้ำวงพูไปหน่อย
เออเลยหนองบัวลำพูไปหน่อยจังหวัดเลย อ่าเนี่ยหนุ่มจังหวัดเลยเลย
ครับ
ทำต่อมาจากรุ่นอาเจ้อาเจ้เขาทำไม่ไหวแล้วเนาะ
เขาไม่เขาแต่งงานมีครอบครัว
เออ
ไปทำอย่างอื่น
ก็เป็นหน้าที่ของแล้วทำคนเดียวคุณผู้ชมทำคนเดียวทุกอย่างทำคนเดียวหมดเต็มของเต็มของแม้กระทั่งผัดก็ผัดคนเดียวเพราะฉะนั้นเวลากินร้านนี้ต้องใจเย็นๆไม่ใช่ว่าจะพึงมาถึงปุ๊บจะได้กินปั๊บนะอันเนี้ยต้องรอ
ได้ครับต้องรอ
คิวที่แปดนะเอาขายเลยนะนั่นน่ะโอ้ยนะนี่คิวที่แปดใช่ไหม แปดห่อเสร็จแล้วพรุ่งนี้ยังเป็นผมเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าจะสูตรเดียวกันเนาะอ่ะเสร็จหรือยัง
อันนั้นเสร็จแล้ว
เสร็จหรือยังอันนี้คั่วอะไรอ่ะ คั่วหมูคั่วไก่คั่วทะเล
คั่วไก่คั่วไก่คั่วไก่
อันนี้คั่วไก่นะอันนี้คั่วไก่ร้อนไหม
ไม่ร้อนหรอก
อันนี้คั่วไก่
จับได้
คั่วไก่คั่วไก่ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินแบบนี้แหละคั่วไก่เพราะมีอ่าเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ชิวจี้ชิวจี้โจยอ่ะ
ครับ
ยี่จอยยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบ
เฮ้ยอะไรวะก๋วยเตี๋ยว
สองสองพันสี่
อะ
สองพันสี่
สี่สามคนกินยี่สิบบาทเฮ้ยอะไรกันเนี่ย จริงหรือเปล่าเนี่ย
ลูกค้าประจำ
ผมประจำได้ไหม
นะ
ผมเพิ่งไปประจำได้ไหมยี่สิบบาท
ประจำได้
ว้ายประจำสามคนยี่สิบเฮียกินอะไรอะยี่สิบบาทเองอ่ะไปซะแล้วโอ้ย ถามเท่าไหร่ถามจริง
<laughs> หกสิบบาทชามนะ
หกสิบบาทนะ อ่า เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยนะเชิญเลยครับพี่
ขอเขา เขามาช่วย
ขอเชิญนะครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวไม่ได้กิน เอาอะไรอ่ะ
คั่วไก่
คั่วไก่หนึ่ง
ไก่สอง
คั่วคั่วไก่สองพิเศษ แล้วคุณป้ามาเป็นเพื่อน อ๋อนี่อยู่ตรงนี้ คั่วไก่สองพิเศษ พี่มิตรคั่วไก่สองพิเศษ
ครับครับ ครับ
ใส่ถุงของคุณพี่
ครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ
ขาประจำใช่ไหมฮะ อร่อยไหมครับ ไม่อร่อยไม่มากินกันแล้วเนาะเออเมื่อกี้นี่สามคนกินนะสามชามจ่ายยี่สิบบาทของพี่จ่ายเท่าไหร่ เคยจ่ายยี่สิบบาทไหม อ้าวพี่มิตรโกหก
อืม
อะไรเนี่ยขาประจำก็เขาเอาสองชามอ่ะเอาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พิเศษนี่อะไร
คั่วนี่แหละทำให้ลูกค้าอยู่
แปดแปดถุงเหรอ
ใช่ครับ
คั่วสี่
คั่วสี่น้ำสี่
น้ำสี่อ่าอันนี้คั่วไก่ ไก่หมดเลยเหรอลูกค้าคนนี้กินไก่หมดเลยเหรอ
เขาสั่งไก่ขายขายไก่เป็นหลัก
เหรอ
ครับ
เพราะจริงก๋วยเตี๋ยวคั่วมันเป็นคั่วไก่นะส่วนใหญ่เนาะ
เมื่อก่อนขายไก่หมูเนื้อ
เหรอไก่กับอะไรนะ
เดี๋ยวนี้เนื้อเนื้อไม่ได้ขายแล้ว
อ๋อแต่ก่อนขายไก่กับเนื้อตอนนี้ขายไก่หมูแล้วก็ทะเลแต่ว่าคนนิยมกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนาะมันไม่ใช่คั่วไก่ให้ไปกินคั่วหมูคั่วทะเลมันก็ไม่ใช่นะพี่เนาะเนี่ยลูกค้าประจำเขาเตรียมมาแล้วเขาแบบพิเศษด้วยนะไม่ใช่ธรรมดาผมก็ต้องพิเศษนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
อย่ามาธรรมดากับผมนะเพราะผมไม่ใช่คนธรรมดา อ่ะตอนนี้นะให้พี่มิตรเนี่ยเขาทำให้ลูกค้าที่สั่งออเดอร์ไปก่อนเพราะมีลูกค้าโทรมาสั่งเยอะเดี๋ยวเรารออีกทีหนึ่งไปกินทำดูว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำอ่ะพี่มิตรเขาทำยังไงถึงอร่อยอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่น้ำไก่ครับก๋วยเตี๋ยวน้ำได้หรือยัง
กำลังจะทำครับ
อุ้ยขอบคุณครับขอโทษทีครับเจ้านาย
ครับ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 
อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับนี่ต้องรอนานนะเพราะเขาไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยคนโทรศัพท์มาสั่งมั่งคนมารอซื้อเทคเอาเวย์กลับบ้านบ้างตอนนี้ถึงคิวเราแล้วนะครับเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ได้ไปแล้วสองคือคั่วไก่หมูกับหมูกับไก่รวมกันหนึ่งแล้วก็คั่วไก่รวมที่ทะเลตอนนี้ถึงคิวก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำซึ่งแม่ช้อยนางรำบอกอร่อยมาก
ต้องรอต้องรอต้องรอ
อ่าไม่ใช่ขายคั่วไก่อย่างเดียวนะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำมีเมนูเดียวคือเมนูเส้นใหญ่น้ำแต่คุณจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็บอกมาใช่ไหมพี่มิตร
ใช่ครับใช่ครับ
แมนบอดีใส่อย่างเอาน้ำซุปใส่เด้
แล้วผมใส่หมูให้ด้วย
เอาได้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 
แล้วรวมไหมรวมไหมแบบ
อันนี้เราใช้น้ำสต๊อกนะน้ำน้ำต้มกระดูกหมูเนาะ
ใช่ครับน้ำ
แมนบอ
ต้มต้มกระดูก
กระดูกไก่เหรอ
มีทั้งหมูทั้งไก่
อ่าหวานฉ่ำเนาะ อ่าเนี่ยเขาบอกอร่อยเลยอ่ะ
เอา เอาแบบชิมหรือเอาอิ่มเลย
เอาอิ่มเลยสิ โอ้ยจะเหลือไว้เห็นอย่างล่ะ
เอาไว้ชิมไง
นี่พี่มิตรเขาเป็นคนจังหวัดเลยเขาเลยหนองบัวลำพูบ้านผมบ้านผมมาอยู่หนองบัวลำพูครับแต่บ้านเพื่อนเนี่ยอยู่จังหวัดเลยอยู่ท่าลี่ท่าลี่เนี่ยติดกับประเทศสปปลาวนี่ต้องปิดฝาหม้อด้วยเหรอ
เอาไว้ชิมก่อน มันข้างนั้นมันก็ได้มันก็ได้ร้อนเนี่ยร้อนเร็วๆให้มันเห็นให้มันร้อน
อ๋อโอเคใส่ปิดได้ไม่เป็นไรผมถามดู
นี่มันได้ที่แล้ว ได้แล้ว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 
พี่มิตรเขากันเองมากอร่อยคนแถวนี้มาซื้อสั่งซื้อตลอดเวลา อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เตี๋ยวน้ำครับมันมีน้ำกับเกาเหลาแต่เกาเหลาผมไม่มีข้าวให้มีแต่มีแต่เกาเหลา
ไม่เป็นไรเอาเอาน้ำนี่แหละเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่แหละเส้นใหญ่น้ำ นี่ใส่ทั้งหมูสับใส่ทั้งไก่แล้วแต่คุณจะใส่นะจะใส่อะไรก็บอกแต่ใส่หมูสับก็ได้ใส่ไก่ก็ได้ใส่ทะเลก็ได้ใช่ไหม
เป็นน้ำ ได้ครับได้ครับ
นะฮะแต่ว่าดั้งเดิมจริงๆเลยอะร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วเนี่ยเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ขายเนื่องจากว่าเขามีเส้นอยู่แล้วแล้วก็มีน้ำน้ำสต๊อกเท่านั้นแต่
ลงแต่ว่ามัน
แต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำแบบนี้ไม่ได้มีทุกเจ้านะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บางร้านเขาก็ไม่ได้ทำ นี่มีมือพัดด้วยเหรอ
มีมี
ทำไมไม่ซื้อพัดลม
มีครับโบราณใช้โบราณ
อันนี้ดีกว่าเนาะ ไม่มันเตาถ่านด้วยแล้วเราไม่ต้องการให้มันพัดตลอดเวลาเราก็พัดเบาๆนี่เขาใช้มือพัดด้วยเนี่ยหายากยากนะเนี่ย
ครับ ค่าแรงนะ
อันเนี้ยไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เตาถ่านด้วยอ่ะทำไมใช้ไม่ใช้เตาแก๊สล่ะ
ฉันไม่
มันไม่หอมเนาะ
มันไม่ได้ธรรมชาติ
ไม่ได้หอมด้วยเนาะ
ใช่ผิดมันผิดกันเลย
หอมกลิ่นกระทะโอ้โอ้ เนี่ยความอร่อยนะฮะ
ใช้แก๊สกับใช้ถ่านผิดกันเลย
นี่แหละ นี่แหละก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำไก่แล้วก็ใส่หมูสับให้เราด้วยดูสิ ขายวันไหนมั่งเนี่ย
ขายจันทร์ถึงเสาร์
โอ้ยเหมือนกันเลย
หยุดวันอาทิตย์
ขนมข้างหน้านี่จันทร์ถึงเสาร์
ใช่หยุดอยู่ด้วยกันนี่แหละครับครับแถวนี้หยุดหมดเลย
วันอาทิตย์หยุดกันหมด เอ่อวันอาทิตย์ไม่ต้องมานะครับวันจันทร์ขายได้เพราะอยู่ในซอยเนาะ
วันจันทร์ขายได้ครับ
อ่า นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้ยหอมมากเลยคุณผู้ฟังคุณผู้ชม คุณผู้ชมหอมมากโอ้โห นี่ธรรมดาถ้าเขาสั่ง
นี่ว่า ธรรมดาไม่ได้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 หรอกนี่ผม
อันนี้พิเศษใช่ไหม
ทำทำพิเศษให้
โอเคธรรมดาหกสิบ
พิเศษนะพี่ปอเขาเนี่ย
พิเศษเท่าไหร่
พิเศษแปดสิบ
อ่าธรรมดาหกสิบพิเศษแปดสิบแล้วแต่เราสั่งธรรมดาธรรมดาก็อิ่มแล้วนี่ผมสั่งพิเศษ เพราะเราเป็นคนพิเศษอ่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันครับเรียบร้อยแล้วป่ะ อ่ะแล้วครับแหมต้องบอกเลยว่า “เฮียมิตรอ่ะยุ่งมากเพราะนี่คือเราเราต้องรอพอรอเสร็จปุ๊บ “เฮียมิตรก็มีออเดอร์เขาออเดอร์ทางโทรศัพท์เขาสั่งมาแปดห่อเจ็ดห่อหกห่อเป็นระยะระยะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกินอย่างสมเกียรติคนเดียวเลยนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่านี่ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ คั่วไก่กับหมูผสมกัน นะจริงๆเขาไม่ให้ใส่ซอสด้วยแต่ผมยังไม่ใส่ซอสนะผมชิมแบบนี้ก่อน อืม หอมกลิ่นกระทะจะใช้เตาถ่านจะใช้มือผัด มือแบบผัดเอาเอาตะเกียบเคี่ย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 แล้วก็ใช้ พัดลมไม่ใช่พัดลมพัดพัดธรรมดาพัดเตาให้ไฟมันระอุ หอมมากหอมกลิ่นกระทะมากแล้วเส้นเขาแบบ เหนียวกำลังดีเลยนะ อืม อร่อยมาก อันนี้คั่วไก่หมูหรือคั่วไก่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หมู ไก่ผสมกันสองอย่างอันนี้คั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แต่มีหมูผสมด้วย เขาเรียกว่าสองอย่างเลยแต่ขยำคั่วไก่อย่างเดียวก็ได้คั่วหมูอย่างเดียวก็ได้หรือไม่ก็คั่วทะเลเนี่ยครับนี่ อันนี้มาหมดเลยทั้งหอยกุ้งปลาหมึกกรอบ อันนี้คั่วรวมมิตรทะเล หรืออยากจะใส่ทั้งสามอย่างเขาก็ไม่ว่านะถ้าคุณพอใจจะใส่คุณอยากจะกินก็กินสั่งแล้วต้องกิน อืม หอม หอมเส้นอีกแล้ว เขาจะหอมเส้นแล้วนะเครื่องทะเลเขานะ วันนี้กินกัดไปเจอ ไปเจอกุ้ง เดี๋ยวขอใส่ซอสหน่อยนะครับไอ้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  ใส่ซอสพริกหน่อย นะ เอาปลาหมึกกรอบ อืม ปลาหมึกกรอบอร่อยมาก เส้นหอมมาก สมคำล่ำลือจริงๆนะครับที่แม่ช้อยการันตีความอร่อยโดยเปิดพิสดารเพราะว่าเตาถ่าน แล้วก็ใช้พัดไอ้ไอ้พัดสมัยโบราณเนี่ยของแกใช้แบบนี้จริงๆนะ “เฮียมิตร”แกบอกแกรุ่นที่สามแล้วนะ อืม ขอปิดท้ายที่ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ผสมกัน อันนี้บางร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เขาก็มีนะก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยแต่บางร้านเขาไม่มีอันนี้ตั้งไว้นานแล้ว จนเส้นใหญ่มันดูดน้ำเกือบหมดแล้ว เราชิมน้ำซุปกันหน่อย โอ้โห น้ำซุปหวานมาก แกบอกใส่ทั้งกระดูกหมูใส่ทั้งกระดูกนู่นกระดูกนี่แต่ไม่ใช่กระดูกคนแล้วกัน โอ้หอมอ่ะอร่อยอ่ะแต่ผมเองถ้ากินก๋วยเตี๋ยวผมต้องปรุงน้ำส้ม ผมก็ใส่น้ำส้มหน่อยหนึ่ง แค่นั้น นี่ โอ้ชาม เอาสั่งแกพิเศษไงจริงๆชามอ่ะมันพอดีถ้าหกสิบบาทมันพอดีนี่ไปสั่งพิเศษแปดสิบ อืม โอ้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะ น้ำซุปอร่อย เส้นดีหมูสับบะช่ออร่อย แล้วเนื้อไก่ก็นุ่ม อืม อร่อยมากครับ ได้บรรยากาศด้วยนะฮะเพราะว่าร้านแกอยู่ในตรอก ซอยแล้วก็เป็นตรอกเล็กๆเข้าไปนะบรรยากาศแล้วก็นั่งกินตามตรอกเนี่ยบรรยากาศแบบว่าโอ้โรแมนติกผมนึกถึงสมัยก่อนเด็กๆนะนั่งกินกันแบบนี้อร่อยดี ก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วนะครับบ้านหม้อไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นหมูเป็นทะเลแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำอร่อยครับต้องบอกว่าอร่อยจริงๆร้านแกเนี่ยเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดนะครับวันอาทิตย์ไม่ต้องมาขายตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นจนถึงประมาณสามทุ่มขายทุกวันนะครับเว้นวันอาทิตย์วันเดียวราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทครับ ถ้าจะพิเศษแบบผมใส่เยอะๆไอ้ใส่ท็อปปิ้งไปใส่นู่นนี่มาก็แปดสิบร้อยหนึ่งได้หมดแล้วแต่เราสั่งทำอยู่คนเดียวขายอยู่คนเดียวรับเงินอยู่คนเดียวก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วนะฮะ ขออนุญาตนิดนึงเถอะ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แอบดูนิดหนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วโบราณรุ่นที่สามรุ่นที่สามนะจากอากงอาม่าอาเจ้แล้วก็มาถึง เฮียมิตร ก๋วยเตี๋ยวไก่คั่วบ้านหม้ออร่อยจริงๆ